สวัสดีจ้า สวัสดี Good morning everyone สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้คุณป้าจะพามาชมอะไรคะ <laughs> กฟผเบอร์ห้าอุ้ยประหยัดไฟเบอร์ห้าสวัสดีค่ะ ประหยัดได้เยอะจริงหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ที่แน่ๆตอนนี้ เครื่องนี้นะคะ ตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นของคุณป้านะคะ ก็มีปัญหาตัวค่ะมีปัญหาค่ะ ซื้อมาได้ปีเดียวนะคะ ปีเดียว ปีเดียวอีหลีอีหลอนี่แหละ อืมยังใหม่เอี่ยมอ่องอรไทยอยู่ แต่ว่ามีปัญหาค่ะ ไฟลุกออกค่ะ ไฟออกไม่เย็นนะคะ ตู้เย็นไม่เย็น เอ่อทำให้เกิดปัญหานะคะ ในตู้เย็นคุณป้าก็เลย พิจารณาซอมดูนะคะ เพราะว่าคุณป้าไม่ใช่ช่างนะคะ แต่คุณป้าก็จะพยายาม เพราะว่าไม่อยากเสียเงินนะคะ ปัญหาของมันเนี่ยค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะเนี่ยเปิดให้เบิ่งเลยค่ะเนี่ยนี่ค่ะนี่นี่นี่เห็นบ่ค่ะยอดออนต้อนอยู่นี่ค่ะ ปัญหาของเขาก็อยู่ที่ขอบยางนะคะ ขอบยางเนี่ยค่ะ ขอบยางรอบตู้เย็นเนี่ยนะคะ ตรงประตูเนี่ยเนาะอืมมันหย่อนมันยานค่ะ ปิดไม่ได้ ปิดไม่ไม่สนิทเนาะปิดไม่สนิทพอปิดไม่สนิทนะคะ ไฟมันก็ออกค่ะ กับความเย็นก็ไม่มีนะคะทำให้เราก็เปลืองไฟสิคะ เปลืองไฟฟ้าสิคะ คุณป้าก็เข้าไปดูใน YouTube นะคะ เพราะคุณป้าทำ YouTube คุณป้าก็ใช้ YouTube เป็นประโยชน์สิคะคุณ เออ เราก็เข้าไปพิจารณาดูว่า สาเหตุเหตุจังไดเขาจะแก้ได้โดยที่เราไม่ต้องใช้เงิน หรือว่าใช้เงินถูกที่สุดนะคะ เออเราก็ต้องดูนะคะ เออถ้าเราถ้าเราจะต้องถามช่าง ช่างเขาก็ต้อง ถ้าช่างแบบกันเองหรือญาติพี่น้องอะไรเงี้ยก็เขาอาจจะเอ่อแนะนำเนาะเออทำโน่นทำนี่ แต่ถ้าไปถามช่างร้านก็อ่าคุณต้องเปลี่ยนสายยางใหม่สิครับ เพราะว่าสายยางหมดอายุแล้วป้าที่โทอีพออีเมปีเดียวหนึ่งเนาะ <laughs> เจ้าก็คือสิมาเฮ็ดจังซี่ในที่สุดคุณป้าก็ได้คิดได้ครับ ก็ตาม YouTube เลยค่ะ <laughs> จัดการไปซื้อสายยางแบบนี้มาค่ะหกเซนค่ะหกเซนนี่ราคากับเส้นละสิบห้าบาทร้อยยี่สิบบาทเลยค่ะเด้อลงทุนแค่ร้อยยี่สิบบาท ส่วนเส้นยางนี่คุณป้าก็ไว้ใช้อย่างอื่นได้นะคะเนาะไม่ได้ทิ้งนะคะ เอาเกี่ยวกันไว้นะคะ เกี่ยวกันไว้คุณป้าก็จะ เอ่อพอเกี่ยวกันสองเส้นนะคะสองเส้น อืม ก็จะมา อ่า รัด รัดตู้เย็นค่ะ เอามารัดตู้เย็นเลยค่ะเนี่ยเป็นซี่ละค่ะ เนี่ยเนี่ยเออทำแบบนี้นะคะ เอามาเกี่ยวกันเนาะทำทั้งสามเส้นนะคะ เพราะคุณป้าซื้อมาหกเส้นสองเส้นต่อหนึ่งเส้นอะเว้าหรือมาเนาะฮะนี่เนาะ สองเส้นต่อหนึ่งสาย โอ้โห นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่แล้วรัดไว้นะคะ รัดไว้ หลังจากนั้นนะคะ คุณป้าจะทำการ แอนแอนแอนคุณป้าก็ต้มน้ำไว้ก่อนนะครับ ท่านผู้ชม คุณป้าต้มน้ำไว้ให้เดือดเลยนะคะ เดือดเสร็จเสร็จปุดปุดปุดเลยนะคะ แล้วก็ทำการนะคะ ท่านผู้ชม คุณป้าเอาแก้วเนี่ยนะคะ แก้วกาแฟเนี่ยแหละค่ะ ตักน้ำขึ้นมาค่ะ อย่าไปเอาขันพลาสติกเด้อค่ะ เด้อ มันสิ มันสิ เอ่อ ขันพลาสติกกับความร้อนมันบ่ถือกันค่ะ เอาเว้าง่ายเนาะ เออ มันก็สิ มันก็สิลวกอะตัว ลวกพลาสติกอะตัว อันนี้ค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ เทเข้าไปในช่องนี่ค่ะ ช่องนี้นะคะเด้อ อืม <coughs> เทเยอะๆนะคะ เทเยอะๆ จัดการเทไปเรื่อยๆค่ะ เทจนหมดนะคะ คุณป้าต้มเป็นหม้อเลยนะคะ เออ น้ำก็มันจะก็จะ ความร้อนมันก็จะไหลลงไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ ตู้เย็นจะสุกไหม คงไม่สุกค่ะ ไม่สุก <laughs> เออ อันนี้เฉพาะประตูนะคะ ขอบประตูนะคะเด้อ เนี่ย ปิดประตูเสร็จคุณป้าก็หยอดลงไป ตามช่องนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำช่องไปเรื่อยๆเนาะ เออ เนี่ยค่ะ ท่านผู้ชม หยอด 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 หยอดไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องเกรงใจค่ะ หยอดไปให้ ให้เต็มที่เลยนะคะ น้ำมันก็จะไหลลงข้างล่างเลยค่ะ คุณป้าต้องไว้ข้างนอกค่ะ เพราะว่าถ้าไว้ในบ้านอ่ะ เดี๋ยวความร้อนน้ำพื้นบ้านมันจะเสียเนาะ คุณป้าก็เลย เอามาไว้ข้างนอกค่ะ ใส่ดินไว้โลด เออ เอาไม้พาดไว้ให้มัน ให้เขาตั้งไว้หน่อยนึงเนาะ เออ ไม่ให้มันดินมันไอ้นั่นใส่อ่ะนะ กระเด็นใส่นี่ค่ะ เนี่ย เนี่ย อืม หลังจากนั้นนะคะ คุณป้ากันนี่ค่ะ ใส่เวลาอยู่ประมาณสองชั่วโมงทำโน่นทำนี่ คุณป้าจะมาทำการเปิดค่ะ เนี่ย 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 คุณป้าก็เปิดออกค่ะ อืม เปิดออกสิมาเบิ่งมึงดูว่ามันเกิดจังใดค่ะ ผลงานของคุณป้าแอนแอนแอวแต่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  นี่แหละค่ะ <laughs> มันก็ย่านคือเก่าล่ะค่ะ <laughs> เออแต่ว่านะคะไอ้ตรงขอบประตูนี่นะคะ มันจะมีร่องนะคะ มันจะมีร่อง ร่องสำหรับให้เอ่อเนี่ยนะคะ เส้นยางเนี่ย มันกดลงไปตามร่องประตูนะคะเนาะ เออ มันจะมีเอ่อ เอ่อ ตัวล็อกของมันอยู่แล้วนะคะ อ่า คุณป้าก็จะทำการกดลงไปนะคะ ทีนี้เนี่ยเนี่ยค่ะ ใต้นี้เนาะ เออ กดลงไปตามร่องตามรูนะคะ เออ กดลงไปตามร่องเด้อ เออ ไอ้ตรงไหนมันออกมาเขาก็กดตามร่องลงไปค่ะ นี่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 อย่างนี้นะคะ กดจังซี่ค่ะ เนี่ย กดลงไป กดลงไป บีบนะคะ เขาเรียกว่าบีบเนาะ อืม บีบลงไปนะคะ บีบ บีบให้เข้าล็อกเข้ารูมันเลยเนาะ เออ เพราะว่ามันหย่อนมันยานบางทีมันก็อาจจะเป็นของเก่ามานะคะ ก็ เอ่อ การใช้งานก็ไม่ดีเนาะ เอ่อ การใช้งานก็ไม่ทนทานอ่ะนะ เออ มันก็ทำให้ลมเข้าเนาะ ก็ออกหลุดออกมาเนี่ยค่ะ เออ เราสังเกตเองนะคะ บ้านเราเนาะ บ้านไหนที่มีตู้ยงตู้เย็นแบบของคุณป้าก็พิจารณาดู พิจารณาดูนะคะ เพราะว่า <coughs> เราจะเสียเงินทุกอย่างไม่ได้แล้วนะคะ บางสิ่งบางอย่าง save ได้เราก็ต้อง save นะคะ สมัยนี้เนาะยุคนี้นะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะเปิดให้เบิ่งนะคะเด้อเป็นยังไงเห็นบ่ค่ะเข้าตู้เย็นเห็นบ่เออนี่ค่ะ สวยงามอร่ามแท้นะคะ ไม่มีอะไรใส่ค่ะ เพราะจริงๆข้างประตูจริงๆก็ไม่ควรจะใส่อะไรให้หนักนะคะ พูดถึงเนาะเออแนะนำว่าไม่ต้องใส่อะไรให้หนักนะคะ ในข้างประตูประตูฝาประตูเนี่ยเนาะให้ใส่ก็ใส่เนี่ยอย่างขวดน้ำคุณป้าคุณป้าก็จะใส่ข้างในเลย ไม่ใส่ข้างประตูนะคะ จริงๆนะเมื่อก่อนก็ใส่ข้างประตูนั่นแหละ แต่ถ้ามันมีปัญหาแบบนี้นะคะ เราก็ save ตู้เย็นเราโดยการเอามาใส่อย่างนี้ค่ะวางกันสิละค่ะมันก็เย็นเย็นดีเลยค่ะแบบที่เนี่ย เพราะว่าไฟเขาเลยเด้อ่าไม่มีอะไรในตู้เย็นของคุณป้าเนี่ยถั่วงอกถุงหนึ่ง <laughs> โยเกิร์ตกระป๋องหนึ่งค่ะ เออไอ้ที่ใส่ไข่ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเอามาใส่ไข่ไว้เนี่ยอย่างนี้นะคะ เออง่าย ๆนะคะ ทุกคนนะคะ ถ้ามีปัญหาก็ลองทำดูเนาะเออก็ง่าย ๆ ไม่เสียตังค์ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม